แล้วเรามาเปิดดวงชะตาในเรื่องของการงานในเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ ก็จะมีผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีเมษ และราศีกรกฎครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นราศีที่ท่านเน้นในเรื่องของความก้าวหน้านะครับ ในช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนรอรุ้นอยู่ครับว่าจะได้โปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า เมถุนเนี่ยในเดือนนี้เลยครับเริ่มที่จะมีข่าวดีเข้ามานะครับดังนั้นใครที่อาจจะอยากไปคุยกับเจ้านายผู้บังคับบัญชานะครับ เรื่องของความก้าวหน้าหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเนี่ยก็สามารถเจรจาได้นะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีข่าวดีเข้ามา แต่ว่าจุดเด่นที่สำคัญมากๆสำหรับเรื่องงานเดือนนี้นะครับ ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะครับ การติดต่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยู่ต่างประเทศนะครับ อันนี้จะส่งผลดีมาก คือจริงๆแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ราศีเมถุนเนี่ยยังมีความวุ่นวายในเรื่องงานหลายๆอย่างเข้ามาอยู่ ต้องรับผิดชอบ ต้องทำหลายหน้าที่หลายอย่างเข้ามานะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่ทำให้เรานั้นเริ่มมองเห็นนะครับแนวทางหรือว่าความก้าวหน้าและข่าวดีในเรื่องการทำงานเข้ามานั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีนี้ก็อย่าไปท้อถอยนะครับ หรือแม้กระทั่งการบุกเบิกหรือการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นโอกาสที่ดีให้เราได้แสดงฝีมือ หรือว่าทำให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีให้หน้าที่การงานของคุณด้วยนะครับ แต่ว่าฝากเตือนนิดเดียวนะครับ อย่างในเรื่องของความรัก เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยดวงเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งหน่อยนะครับทำอะไรหลายอย่างดังนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่มีเวลาให้กับความรัก อาจจะมีปัญหาจุกจิกกัน หรือที่น่าเป็นห่วงสุดคือเรื่องของความรักในอดีตนะบางคนแฟนเก่าเอาอยู่ดีโทรกลับมาใหม่เดี๋ยวอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องนะครับ หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องมือที่3นะครับดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องดูแลกันอย่างมีสติคอยประคับประคองกันให้ดีนะครับรับรองว่าปัญหาหรือว่าความวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั้นนะครับ ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นราศีที่มีจุดเด่นมากในเรื่องของงานทางด้านการเจรจานะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องออกไปติดต่อเจอผู้คนที่นู่นที่นี่เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าจุดเด่นก็คือว่าในเรื่องการเจรจาเนี่ยส่งผลดีนะครับ อาชีพที่เป็นลักษณะของงานขายนะครับ คุณเป็นเซลล์เป็นนายหน้าจะปิดการขายได้ได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการเจรจาค้าขายที่ดี หรือในเรื่องของการสมัครงาน เพราะว่าชาวราศีกันย์นั้นนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งใหม่โอกาสใหม่ นะครับความท้าทายใหม่ๆที่ไม่เคยลองทำมาก่อนนะครับก็อย่าไปปิดตัวเองนะครับสู้และก็ลุยไปนะครับเชื่อว่าโอกาสแห่งความสำเร็จเนี่ยรอชาวราศีกันย์อยู่อย่างแน่นอนนะครับแล้วยังมีข่าวดีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือในเรื่องของการเงินด้วยนะครับคือราศีกันย์นั้นนะครับยังเป็นราศีที่หาเงินได้อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ค้าขายเป็นในหน้าตัวแทนคุณอาจจะได้ส่วนแบ่งได้คอมมิชชั่นนะครับได้เงินจากเขาเรียกว่าที่เรารอคอยอยู่เขาไม่จ่ายแล้วสักทีนึงก็จะทยอยเข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังที่เป็นบวกสำหรับชาวราศีกันย์ครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนนี้มีข่าวดีในเรื่องของงานเนี่ยเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับจะเป็นราศีที่อันดับแรกเลยคือมีตัวช่วยที่ดีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาการได้รับความช่วยเหลือจากลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีนะครับช่วยผลักดันให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีความก้าวหน้าที่ดีนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับดังนั้นใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันปัญหาเยอะทุกอย่างมันเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราศีเมษเราก็เตือนทั้งเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุด้วยแต่ว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญคือบางคนเจอทั้งเรื่องมาอีลุงตุงนางปัญหาเก่าปัญหาใหม่เข้ามาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยพฤศจิกายนนี้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับแถมชาวราศีเมษนั้นนะครับยังมีข่าวดีนะครับผมเชื่อว่าในเรื่องของการเงินก็เด่นโชคลาภก็มีเข้ามาให้ลุ้นนะครับใครราศีเมษแล้วก็เรียกว่าเคยมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่เนี่ยนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับจังหวะดวงดาวเรียกว่าคลี่คลายไปในทางที่ดีแถมมีโอกาสมีลุ้นนะครับได้อะไรมาอย่างฟลุกๆการลงทุนที่มีความเสี่ยงเรื่องโชคลาภทั้งหลายมีเข้ามาให้ลุ้นด้วยนะครับรวมไปถึงความรักก็ดีด้วยแหมเป็นราศีที่เริ่มน่าอิจฉานะครับทั้งเรื่องงานความรักส่งเสริมคู่ครองเป็นกำลังใจให้หรือแม้กระทั่งโอกาสในเรื่องของการได้เริ่มต้นหรือว่ามีความรักครั้งใหม่ในเดือนนี้นะครับก็มีเข้ามาให้ลุ้นสำหรับคนโสดด้วยเช่นเดียวกันครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับต้องเรียกว่าพายุแห่งรายจ่ายเนี่ยนะครับได้พัดผ่านไปแล้วนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหที่ผ่านมาจัดเต็มเลยนะครับไม่รู้คุณเอาเงินไปทำอะไรนะครับบางทีก็เรื่องตัวเองบ้างแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับเรื่องภายในบ้านบางคนแต่งบ้านเรื่องลูกหลานเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีเรื่องเสียตังค์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงดาวเนี่ยมันก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับก็เชื่อว่าทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินนะครับในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับใครมีปัญหาเรื่องของหนี้สินก็จะสามารถเคลียร์กันได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานนั้นนะครับก็เรียกว่า งานหนักๆภาระหนักๆที่เคยอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับทำให้ราศีกรกฎเนี่ยเริ่มเรียกว่ามีโอกาสที่จะคิดนะครับมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีสิ่งอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จและก็ความก้าวหน้าที่ดีนะครับในเรื่องของการทำงานเข้ามาได้ด้วยครับ